สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ สิบสอง กันยายน ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ในช่วงระหว่างวันราคาทองคำปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ แต่ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ มีแรงเทขายออกมาช่วงกลางคืนปิดตลาด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สาม ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจากเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมากเมื่อเทียบกับเงินเยน หลังจากที่ผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ ส่งสัญญาณว่า บี โอ เจ เนี่ยอาจจะยกเลิกนโยบายดอกเบี้ยติดลบ ขณะที่สัปดาห์นี้นักลงทุนก็ยังรอดูตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ไอ แล้วก็ พี พี ไอ จะกำหนดประกาศก็คือวันพุธแล้วก็วันพฤหัสค่ะ กองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust เมื่อวานขายทองคำออกมา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตัน หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วขายออกมา สี่จุดสามสาม ตันค่ะ ตรงนี้ก็ยังดูเป็นปัจจัยลบอยู่ สำหรับคืนนี้สหรัฐไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอะไร แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดว่าจะเคลื่อนไหวไซด์เวย์ กรอบที่ให้ไว้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ซึ่งก็เป็นผลจากที่สหรัฐไม่ได้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจอะไรออกมานะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ก็อาจจะขาดปัจจัยที่กระทบกับราคาทองคำด้วย แนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ดอลลาร์ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ค่ะ แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ผ่านขึ้นไปได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยนสองครั้ง ขายออกช่วงเย็น สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะ แนวรับ สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท สามหมื่นสองพันสองร้อย บาท แนวต้าน สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนถ้าเป็น โกลด์ ฟิวเจอร์ อาจจะ trading ตามกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ได้ ส่วนทองแท่งแนะนำซื้อสะสม หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ หรือกรณีที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ซื้อตามถ้าเกิดทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ระวังแรงเทขายที่มีออกมานะคะ ถ้าเกิดตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐ ซี พี ไอ พี พี ไอ ออกมาเร่งตัวสูงขึ้นค่ะ สำหรับเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้น สิบ สตางค์ อยู่ที่ สามสิบห้าบาทสี่สิบ สตางค์ วันนี้คาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบห้าบาทสามสิบ สตางค์ ถึง สามสิบห้าบาทหกสิบ สตางค์ ปัจจัยที่ทำให้เงินบาท แข็งค่าขึ้นก็คือเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง แต่ว่าปัจจัยที่ทำให้เงินบาทเนี่ยมีโอกาสอ่อนค่าลงก็คือ ฟันโฟที่ยังไหลออกจากตลาดหุ้นไทยอยู่ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ